วังสันติสุขบวกยอดคำคุยพี่น้องของเพื่อนผู้ให้การสนับสนุน 350 ลาก 405 คะแนนหนึ่งในหนึ่งไทยนะครับ ขึ้นสูงสูงลงซาซา ตกใกล้ๆได้หลายๆ ขอทีมงานวังสันติสุขจงโชคดี
3 2 1ไป
ไป ไปลงมา
เตะเตะเตะ
ดันไปลูกดันได้
เตะทานมาเมื่อกี้นี่
ครับล่างไป
ดูกันไป40แม่นบ่พี่
ล่างไปแม่นเลย
จังมัน ยึกบาทหนึ่ง
โยกเบียดติดเรียบร้อย
การวางหางเริ่ม
วังสันติสุขนะครับบนฟ้า
หัวไฟเปิดหน่อยแต่หางดี
หางดีนะครับ
ดูกันไปดูกันไป เลขสูง
เอาอีกหนาอีกเด้อ พีดเลย ครับหมุนเป็น อาศัยหัวเป็นหางใส่ปลายหางหมุนเป็นเข็มนาฬิกาเลยนะครับตอนนี้150ผ่านไป
150ผ่านไป
ครับต้องตั้งต้องวนต้องขยันพลิกขยันวนหมุนไปเรื่อยๆนะครับ
อี ก 200 วะ อีก 200 จะสิจาว
อยู่ได้ได้ลุ้น
อีก100ได้บ่นะครับให้ความสนใจนะครับเด้อ
ครับเบิ่งกันนะครับ
ลุ้นวันทึก
ครับบ่ต้องไปเบิ่งเลขอื่นดอกเบิ่งเกิบนี่ละสักวันนะครับ
ครับ
เบิ่งกันนะครับเพราะว่าบางเรียกเป็นที่รอบจับนั่นนะครับ
ไอ้ที่จอเลยมองบ่
ครับบ่
เออ บ่เป็นไรครับ
ว่าฝน
200ครับ80ผ่านไป
เบิ่งเลยเบิ่งเลยนะครับ
สูสีสูสี สูสีเกือบ
ครับกำลังที่เขามาหาพื้นขาวแจ้งนะครับ ให้ความสนใจเด้อ ครับตอนนี้กำลังได้300นะครับ
ดูกันดูกัน
300แล้ว
เบิ่งคักๆเบิ่งให้เห็นเด้อ เบิ่งคักๆเบิ่งให้เห็นนะครับ10 ปีผ่าน ครับมันจะมีหัวขาวตรงๆนั่นพี่น้องที่อยู่ ด้านขอบๆมันจะเป็นดำนะครับ
20 ผ่าน
20ผ่านนะครับ ถ้าเบิ่งกันไปเรื่อยๆจุดตกฟังทั้งพอหมองนี่โล่งเป็นโล่งนะครับ
30 ผ่าน
30 ผ่าน
ดูเลข50เลย
ครับ เบิ่งกันไปเรื่อยๆ
มัน40ผ่าน
ครับ
คอยโยกคอยลดดับลงไม่เรื่อย50ผ่าน
เอาเจ้าได้ เจ้า
ตามลงมา เต้355
355
355 คะแนนนะครับ
เจ้าเจ้า